ปรางกัญญ์ณรัณล่าสุดโพสต์โมเมนต์คู่เจษแต่ไม่วายเจอแซะ สำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณช่วงนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นจุดสนใจไปหมดเลยค่ะซึ่งถ้าใครที่ติดตามใน IG ของปรางจะเห็นว่าเธอนั้นโดนแซะบ่อยมาก จนกลายเป็นสนามอารมณ์ของชาวเน็ตไปแล้วซึ่งตอนนี้ปรางกำลังมีละครเรื่องบุหงาสารีคู่กับพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์แล้วเวลาที่โปรโมทละครก็มักจะโดนโยงเรื่องความรักของเจษตลอดแม้ว่าก่อนหน้านี้เจษจะออกมายืนยันผ่านสื่อไปแล้วว่าที่เลิกรากับแฟนสาวในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องมือที่3ส่วนความสัมพันธ์กับปรางเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นแต่ล่าสุดปรางก็โดนอีกแล้วค่ะหลังจากออกมาเผยภาพเบื้องหลังการถ่ายทำละครโดยปรางระบุว่าอ่ะเอาเบื้องหลังฉากใต้น้ำวันนี้มาฝาก @เจดพีพี #บุหงาสารี EP 10 วันนี้ละครสนุกไหมงานนี้กลับมีชาวเน็ตเข้ามาแซะกลาง IG ว่า ไม่เปิดตัวเลยว่าคบกันจะมาพูดว่าเพื่อนโปรโมทเพื่อละครเรื่องอื่นไม่เห็นจะโปรโมทเยอะขนาดนี้ งานนี้ทำเอาแฟนคลับของปรางนั้นไม่อยู่เฉยเข้ามาโต้กลับสนั่น IG คอมเมนต์รัวๆเลยว่า ทำไมเรื่องอื่นจะไม่ลงลงเยอะแยะช่วงที่คู่กับพี่ปั้นคนก็จิ้นไม่เห็นหรือตั้งใจจับผิดตอนเขามีแฟนเขาก็ลงรูปกอดกับคนอื่นจนเป็นคู่จิ้นเลยเก็บกดหรอคะกรี๊ดมันออกมาค่ะกรี๊ด เอาเป็นว่าอย่าแซะหรือว่าดราม่าอะไรกันเลยนะคะเพราะว่าปรางเองก็ไม่ใช่สนามอารมณ์ของใครควรเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน